แหมเสียงจระบีโซ่นี่แปะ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 เลย
นิมนต์พระมาขึ้นบุ้งกี่ได้ไหม
นั่งบุ้งกี่เลยเหรอ เป็นไงภายในจิกไหม โอ้แจ๋วอยู่
แม่นี้มึงมา แม่แล้ว
ขอให้ทีมงาน พรแม่จำปีจงโชคดี ล้ม
ว่าแล้ว ว่า มันจะแล่นเข้ามา
ลมพัดลมพัด
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร กับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักรวันนี้เราตามติด โฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิมครับ ของทีมงานเสียโต้งครับ ซึ่งได้ทำการถอย 320D2 มาประเดิมงานทดสอบของแข็งนะครับ นี่พามาทดสอบของแข็งเลย พื้นสระแข็งๆนะครับ กดจนควันขึ้น คัน312ก็ยังถอดทำเครื่องอยู่นะครับ เป็นการทดสอบสมรรถภาพไปในตัวนะครับ สำหรับการเจองานแบบนี้ ดีนะครับได้เปลี่ยนเป็นคันนี้ถ้าเป็น เจ้า312ก็ คงจะ สาหัสเอาเรื่องครับ งานก็มีเยอะนะครับ พอคุ้มค่ากับการลงทุน ก็เลยจัด เจ้า D2 มานะครับ เห็นดินแข็งๆแบบนี้แต่ได้น้ำนะครับ เริ่มเห็นน้ำซึมแล้วครับ งานนี้เป็นงานวิ่งในแปลงนะครับเมื่อปีที่แล้วเราได้มาวิ่งไว้ สักประมาณ 30-40 รถนะครับแล้ว แฉะนะครับเป็นน้ำซับ ก็เลยหยุด แล้วก็เพิ่งมาวิ่งอีกนี่นะครับ ตอนนี้ไปแล้ว100 กว่ารถ ออเดอร์รอบนี้น่าจะรวมๆ500 รถนะครับ ก็สบายนะครับเป็นงานวิ่งในแปลง แข็งไม่แข็งควันขึ้นเลยนะครับหิน เจอหินแข็งซะแล้ว ดูจากการทำงานแล้ว ผมก็ว่าผ่านนะครับ สำหรับ D2 คันนี้ รถได้มาจาก ทาง ราชบุรีนะครับ น่าจะเป็นเสี่ยนายแมคโครซิ่งนะครับถ้าจำไม่ผิด ที่ราชบุรีครับ ทางเสี่ยโต้งและทีมงานเดินทางไปทดสอบ มาหลายที่นะครับปรากฏว่าชอบคันนี้ ก็เลยจัดมาช่วยครับเอามาช่วยเจ้า312 312เราจะได้พักบ้างนะครับส่งงานหนักให้กับพี่ใหญ่ ก็มีบุ้งกี่คอนบ้างครับเล็กน้อย สวดทรงองค์เอวครับถือว่าลงตัวสวยงาม ช่วงล่างแน่นครับ การเลือกรถถ้าได้รถดีมีใช้ไปกว่าครึ่งครับ งานก็จะไม่สะดุด เสมือนเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ปีใหม่รถใหม่ คันเก่าไม่ทิ้งนะครับ เก็บไว้ให้ลูกค้าได้เลือกครับสำหรับงาน จะเป็นไซส์กลางไซส์ใหญ่ เดี๋ยวทำการฟิตเครื่องใหม่ครับเดี๋ยวงานนี้ผมจัดเต็มตีปอก เปลี่ยนโอเวอร์ฮอนชุดใหญ่ครับ จัดเต็มเลย อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราดูพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับเจ้า D2 คันใหม่ของเสี่ยโต้ง เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ